ดวงคนราศีกรกฎในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์มีผลกระทบดังนี้ ดาวพุธ ยี่สิบสาม มกราคม สิบห้า กุมภาพันธ์ เรือนปัตตนิการสื่อสารและการติดต่อกับคู่ครองหุ้นส่วนหรือคนใกล้ชิดมีความสำคัญอาจมีการพูดคุยตกลงเรื่องสำคัญหรือมีการร่วมมือกันในด้านต่างๆ สอง มีนาคม เก้า มีนาคม เรือนมรณะเป็นช่วงที่ควรระมัดระวังเรื่องสุขภาพอุบัติเหตุและการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดอาจต้องจัดการกับเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน สิบ มีนาคม ยี่สิบแปด มีนาคม เรือนมรณะอาจเกิดความสับสนความไม่ชัดเจนหรือความล่าช้าในเรื่องสุขภาพหรือการเปลี่ยนแปลงควรใส่ใจและดูแลตัวเองเป็นพิเศษ ยี่สิบเก้า มีนาคม สี่ เมษายน เรือนสุภะเป็นช่วงที่ดีสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานการศึกษาหรือโครงการต่างๆได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ สามสิบ เมษายน ห้า มิถุนายน เรือนกรรมความมุ่งมั่นในการทำงานสูงมีโอกาสแสดงความสามารถและสร้างผลงานอาจมีการเปลี่ยนแปลงหรือความท้าทายใหม่ๆในหน้าที่การงาน ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ห้า กรกฎาคม เรือนลาภะเป็นช่วงที่มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดีมีโชคลาภหรือได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนจากคนรอบข้าง หก กรกฎาคม ยี่สิบห้า กรกฎาคม เรือนลาภะอาจเกิดความล่าช้าหรือความไม่แน่นอนในการได้รับผลตอบแทนหรือโชคลาภควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ ยี่สิบหก กรกฎาคม หนึ่ง สิงหาคม เรือนวินาศควรระมัดระวังเรื่องความลับปัญหาที่ซ่อนเร้นการถูกใส่ร้ายหรือการตัดสินใจที่ผิดพลาดอาจต้องเผชิญกับความเครียด สิบหก สิงหาคม สิบเอ็ด กันยายน เรือนตนเองความคิดและการตัดสินใจมีความสำคัญเป็นช่วงที่อาจมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหรือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตส่วนตัว ยี่สิบสอง ตุลาคม ยี่สิบแปด ตุลาคม เรือนกระดุมพระโฟกัสเรื่องการเงินทรัพย์สินรายได้อาจมีช่องทางใหม่ๆในการทำเงินหรือการจัดการเรื่องเงินให้เข้าที่เข้าทาง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สิบเจ็ด พฤศจิกายน เรือนกระดุมพระอาจเกิดความล่าช้าหรือความสับสนเกี่ยวกับเรื่องการเงินควรทบทวนการใช้จ่ายและการลงทุน สิบแปด พฤศจิกายน ยี่สิบห้า พฤศจิกายน เรือนสหัสการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนฝูงพี่น้องหรือคนใกล้ชิดมีความสำคัญอาจมีการทำกิจกรรมร่วมกันหรือได้รับข่าวสารที่สำคัญ ดาวศุกร์ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สิบ มีนาคม เรือนสุภะความรักความสุขเกี่ยวข้องกับความก้าวหน้าหรือการได้รับการสนับสนุนอาจมีโอกาสที่ดีเข้ามา สิบเอ็ด มีนาคม ยี่สิบสาม เมษายน เรือนกัมมะ ความรักความสุขเกี่ยวข้องกับการงานอาจมีอุปสรรคหรือความไม่ราบรื่นในความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ยี่สิบสี่ เมษายน สิบสี่ พฤษภาคม เรือนลาภะความรักความสุขเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์โชคลาภหรือการได้รับการสนับสนุน สิบสอง พฤศจิกายน หกแปด ถึง สอง มีนาคม หกเก้า เรือนอริเป็นช่วงยาวนานที่ควรระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์อาจมีปัญหาหรือความขัดแย้งเกิดขึ้น ดาวอังคาร ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด ถึง สิบสาม มีนาคม หกสิบแปด เรือนลาภะอาจมีอุปสรรคหรือความล่าช้าในการได้รับผลตอบแทนหรือความช่วยเหลือควรอดทน สิบสี่ มีนาคม เก้า เมษายน เรือนวินาศควรระมัดระวังเรื่องความลับปัญหาที่ซ่อนเร้นหรือการถูกใส่ร้ายอาจต้องเผชิญกับความเครียด ดาวพฤหัสบดี สาม ตุลาคม หกสิบเจ็ด ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ หกสิบแปด เรือนสุภะอาจเกิดความล่าช้าในการก้าวหน้าควรทบทวนเป้าหมายและแผนงาน สิบสี่ กุมภาพันธ์ หนึ่ง มีนาคม เรือนกรรมะเน้นเรื่องการงานมีโอกาสในการก้าวหน้าหรือการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงาน หก พฤษภาคม ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม เรือนลาภะเน้นเรื่องผลประโยชน์โชคลาภและการได้รับการสนับสนุน ยี่สิบสี่ ตุลาคม เจ็ด พฤศจิกายน เรือนวินาศควรระมัดระวังเรื่องความลับปัญหาที่ซ่อนเร้นหรือการถูกใส่ร้าย แปด พฤศจิกายน หกสิบแปด ถึง สิบเก้า มีนาคม หกสิบเก้า เรือนสุภะอาจเกิดความล่าช้าในการก้าวหน้าควรทบทวนเป้าหมายและแผนงาน ดาวเสาร์ สิบแปด มกราคม ยี่สิบเจ็ด เมษายน เรือนสุภะมีความรับผิดชอบมากขึ้นในเรื่องความก้าวหน้าเป้าหมายหรือการได้รับการสนับสนุน ยี่สิบแปด มิถุนายน สิบสอง กรกฎาคม เรือนกัมมะมีความรับผิดชอบมากขึ้นในเรื่องหน้าที่การงานต้องใช้ความอดทนและความพยายาม สิบสาม กรกฎาคม สิบห้า พฤศจิกายน เรือนลาภะอาจเกิดความล่าช้าในการได้รับผลตอบแทนหรือมีอุปสรรคในการแสวงหาโชคลาภ สิบหก พฤศจิกายน สามสิบ พฤศจิกายน เรือนวินาศควรระมัดระวังเรื่องสุขภาพเรื้อรังปัญหาที่ซ่อนเร้นและความเครียด ดาวมฤตยู ยี่สิบหก กันยายน หกสิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม หกสิบแปด เรือนกรรม การเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดในเรื่องการงานหรือสถานะทางสังคม ยี่สิบเก้า กันยายน หกสิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม หกสิบเก้า เรือนกัมมะ การเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดในเรื่องการงานหรือสถานะทางสังคมต่อเนื่อง สรุปภาพรวมสำหรับคนราศีกรกฎในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้สำหรับชาวราศีกรกฎจะเน้นไปที่เรื่องการงาน ผลประโยชน์และโชคลาภ และความสัมพันธ์จะมีโอกาสในการก้าวหน้าและได้รับผลตอบแทนที่ดี แต่ก็ต้องระมัดระวังความล่าช้าอุปสรรคและความเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดการวางแผนที่ดีและการใช้ความสามารถอย่างเต็มที่จะเป็นสิ่งสำคัญ คำแนะนำ มุ่งมั่นในการทำงานและใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ มองหาโอกาสในการสร้างรายได้และผลประโยชน์ ให้ความสำคัญกับการสื่อสารและความเข้าใจในความสัมพันธ์โดยเฉพาะกับคู่ครองและเพื่อนร่วมงาน เตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดในเรื่องการงานและสุขภาพ หมายเหตุการวิเคราะห์นี้เป็นเพียงแนวโน้มโดยรวมควรอ้างอิงจากพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลและปัจจัยอื่นๆประกอบกัน
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ